สวัสดีแม่ชีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อยากทราบประวัติความเป็นมาของแม่ชีนาหน่อยครับผม
อ๋อประวัติความเป็นมา เริ่มต้นเนี่ย แม่ชีก็ ที่มาบวชชีเนี่ย เมื่อปีห้าศูนย์ ก็แม่ชีดูดวงมาว่า จะป่วย ก็เลยคิดว่าจะแก้ ดวงชะตาตัวเอง ก็เลยไปบวชชี ขอบริษัทบวชชีสามเดือน พอไปบวชชีนิสัยของแม่ชีก็คือ ตอนนั้นก็ยังไม่ไม่เข้าใจการปฏิบัติ เท่าไหร่ ก็การรู้สึกตัวการอยู่กับปัจจุบันก็ยังไม่เข้าใจ ก็ มันยังมีนิสัยเก่าที่ชอบความสะอาด อยู่ในวัดก็เริ่ม ทำนู่นทำนี่เก็บกวาดที่ไหนสกปรกก็เก็บกวาด เก็บกวาด ทำตอนนั้นมันเสียเวลาก็คือเราไม่รู้สึกตัวถ้าเรารู้สึกตัวเก็บกวาดได้ ขยับรู้สึกตัวนี้มันก็จะไปไวทีนี้แม่ชีล่าช้านะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่เข้าใจการปฏิบัติ บวชชีมาก็เจตนาจะแก้ดวงชะตาตัวเองเนี่ย ก็ที่ว่าเออทำนู่นทำนี่ให้มันเกิดประโยชน์ได้บุญกุศลได้เนี่ย พอปฏิบัติไป มันก็ ตอนนั้นก็ให้ ที่วัดก็ให้ ให้แม่ชีหรือว่า เขามองแม่ชีเป็นคนซื่อสัตย์ใช่ไหม ก็เลยให้แม่ชีเนี่ย ขายของขายน้ำปานะ ที่วัดจะมีงานปริวาสขายน้ำปานะ แล้วเราก็เอ๊ะเราจะมาบวชชีเนี่ยแก้ดวงชะตาตัวเองเนี่ย แล้วมันจะหายเหรอเมื่อเรา มานั่งขายของอ่ะ อยู่ที่บริษัทเก่าก็อยู่ห้างเบอร์รี่คิงก็อยู่สโตร์ก็อยู่กับสินค้าเนี่ย ก็เลย แล้ว ตอนนั้น แม่ชีมีความเครียดที่ว่า แม่ชีเป็นคนตรง ขายน้ำเนี่ยโค้กสิบห้าบาทข้างขวดเสียนสิบห้าบาทแต่ว่าก็ให้ขายสิบเจ็ด จิตมันมันต้าน จิตมันไม่ยอม ไม่ยอม พอใครมาซื้อของ ก็รู้จักกันแม่ชีก็บอกว่า ฉันขายอยู่สิบห้านะเดี๋ยวไปบอก ร้านนู้นนะแล้วก็บอกว่า คนไม่รู้จักกันแล้วก็ขายสิบเจ็ดแล้วมันก็เกิดความเครียด เครียดจนป่วยเลยนะ
ครับ
เครียดจนป่วย มันหนาว มันความเครียดนี่อันตรายนะ หนาว แล้วแม่ชีไปหาหมอใส่เสื้อสองตัว วัดตรวจแล้วไม่มีไข้ แต่อ้าวทำไมแม่ชีหนาวบอกคุณหมอแม่ชีใส่เสื้อคนสองตัวเนี่ย คุณหมออันนี้เจาะเลือดไปตรวจว่าติดเชื้ออะไรวะมันก็ไม่เป็น จนสุดท้ายเนี่ยคุณหมอบอกว่า แม่ชีปกติทุกอย่าง แม่ชีเป็นอะไร แม่ชีเครียดอะไร ตอนนั้นยังปฏิบัติใหม่ๆก็ยังไม่เข้าใจนะ ไม่รู้สึกตัวด้วยว่าคุณหมอแม่ชีไม่ได้เครียดนะ ก็ยังคิดว่าไม่เครียด ใช่ไหมเสร็จแล้ว เอ๊ะ ตอนนั้นคิดว่าอ๋อใช่เรามีความเครียดเวลาใครมาซื้อของมีซื้อโค้กทีไรเราเครียดก็ที ใจมันไม่อยากขาย เนี่ย ทำให้ป่วยก็เราไม่เอาแล้วจะไม่แก้ดวงชะตาไม่ป่วยกลับป่วย ก็เลยบอกเพื่อนแบบว่าไม่อยากอยู่วัด เพื่อนเพื่อน เพื่อนก็ก็ไป บวชชีที่วัด วัดเพชรบุตรวัดใช่ไหมเสร็จแล้วก็ก็บวชปุ๊บก็ปฏิบัติเลย เสร็จแล้วก็เออเราไปปฏิบัติ ไปวัดมหาธาตุเวลามีมีแม่ชีด้วยกันแนะนำก็ไปพองหนอยุบหนอ ก็อยู่ได้ประมาณครึ่งปีก่อนหลังก็ติดแอร์ติดแอร์ก็เลย อยู่แอร์ไม่ได้ ก็เลยปวดมัน ป่วยก็เลยไป ก็ก็แนะนำว่าไปว่าที่ชลบุรี ก็พองหนอยุบหนอมันก็ไม่ถูกจริต นะก็เพื่อนก็ก็ชวนไป อยู่อาสมมาตา ที่ ที่ ปัทงชัย อาสมมาตา แล้วก่อนที่เราเรายังมีนิสัยอยู่ก็ ทำนู่นทำนี่ ยังไม่เคย การปฏิบัติยังไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าพองหนอยุบหนอแล้วมัน พอยกขึ้นเกณฑ์ช้าๆมันมันปวดขามาก มันก็ไม่ถูกจริตมันก็ไม่ชอบ แล้วเราก็ยัง ปฏิบัติไม่ค่อยเป็นค่ะก็ตั้งแต่ทำงาน นั่งสมาธิแล้วก็นั่งทำงานปุ๊บมันก็เหนื่อยมันก็นั่งหลับก็เลยไม่ชอบนั่งสมาธิก็ละ สุดท้ายเนี่ย จากอสมตาก็จะไปปฏิบัติที่ ขอคุณแม่ไปไปปฏิบัติเห็นเขาเห็นก็ไปกันนะแล้วก็เออลองดูไปดูสิไปแพทย์แสนเทียน
อืม
ไปไปแพทย์แสนเทียนเนี่ยก็ไปภาวนาแล้วเพิ่งมารู้ว่า ว่าคนที่ไปปฏิบัติด้วยกันเขาบอกก็มาจาก วัดสนามในเพิ่งจะรู้ว่าอ๋อในกรุงเทพมี มีสายหลวงพ่อเทียนด้วย
สายหลวงพ่อเทียน อ่าครับ
ใช่ไหมก็เลยตอนหลังก็เลยมามาที่นี่ก็ไม่รู้จักนะก็โทรมาถาม เจ้าหน้าที่บอกไปไหนไม่ไหนก็ก็บอกมาอย่างนี้นี่นี่พอดีเจ้าหน้าที่ที่วัดเมื่อก่อนนี้คุณบารมีอยู่
อ่าครับ
ก็รู้จักกันคุณบารมีก็ไปปฏิบัติที่อสมตา ก็เลยมาคุณ คุณบารมีก็โทรก็มาก็แนะนำมาอย่างนี้นี่นี่ขากลับไม่ชีก็กลับไม่ถูกเลยนะกลับไม่เป็น
อ่าครับ อืม
คุณบารมีก็ไปส่งแม่ชีที่ป้ายรถ
ครับ
ตอนนั้นมาใหม่ๆ มาลำบาก ใช่ไหมกลับก็กลับแท็กซี่กลับยังไงวะกลับไม่เป็น
ใช่ครับ อืม
ส่งมาแหละแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะกลับไปไหน มีบารมีก็ไปส่งเนี่ยเพื่อจุดเริ่มต้นที่มาวัดสนามใน
อ๋อครับโอเค
แล้วช่วงหลังก็ปฏิบัติไป สายหลวงพ่อเทียน พอเรายุบหนอก็ไม่เอานั่งสมาธิก็ไม่เอา ก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็สายหลวงพ่อเทียน
ครับ
นะก็แต่ก็ใหม่ๆผมว่า มันก็ยังติดความสะอาด พอมาอยู่แพทย์แสงเทียนแม่ชีจะถูกป้าวิคุณว่าบ่อยมากเลย แม่แม่ชี แปดโมงแล้วไปภาวนาไม่ต้องทำให้เสร็จป้าไม่ได้เน้นทำงานเน้นภาวนา
ครับ
แม่ชีจะเป็นคนถูกป้าที่คุณว่าบ่อยไอ้เรื่องเรื่องนี้อ่ะใช่ไหม ก็เลย ช่วงหลังก็ แต่แพทย์แสงเทียนกันเหนือเนี่ยมันมันเดินทางลำบาก ป้าพี่คุณเคยอยากให้อยู่ที่นู่นแต่มันติดที่ว่ามัน มันไกลเราอยู่กรุงเทพก็ตอนก็เออมาที่นี่ มามาไปอยู่ สวนสติมา
ใช่
สวนสติมาแล้วก็นั้นก็ อยู่ไปกี่ปีก็จำไม่ได้หลายปีเหมือนกัน แล้วอาสมตาพี่ไก่ไป ปฏิบัติ คุณแม่ก็ขอให้แม่ชีไปทำบัญชี
ครับ
ทำบัญชีที่นู่นที่นู่นแล้วก็นั้น ก็ อยาก มัน สิบวัน
แล้ว
ปรากฏว่าไปอยู่ที่นู่นพระอาจารย์เทศน์แล้วก็ ไม่มีทุกอย่างไม่มีผิดไม่ถูกโอ้ประทับใจมากเลย เพราะว่าแม่ชีจะเป็นไอ้นี่ก็ไม่ได้ผิดผิดเป็น แล้วก็ทำให้เราเครียดหน่อย มันก็เลย ตั้งแต่นั้นมาก็เลยอดไม่ไม่ไม่ไป ไปอยู่วัดปากแก้วเลย
โอเคก็ไปรัดที่วัดป่าแก้วมานะครับแม่ชี
ค่ะ วัดปากแก้วเจ็ดปีละแล้วพอหาหมอแม่ชีก็มามาอยู่ที่นี่
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วช่วงหลังมันก็ ไปนู่นหลวงก็ที่นู่นก็แบบว่า มันไม่ค่อยมีงานอะไรมากมายแม่ชีพระอาจารย์จะเน้นภาวนาจริงๆ
ครับ อืม
ก็ไม่แม่ชีเริ่มต้นภาวนาเอาจริงเอาจัง
ครับ
เนี่ย ใช่ไหม พระอาจารย์แบบ ไม่มีงานอ่ะมันจ้างคนจ้างคนงานทำ
ครับ
ก็เลยเริ่มภาวนาได้เวลาหาหมอก็มาที่นี่ ใช่ไหมแต่ว่าอยู่ที่นู่นที่วัดปากแก้วแม่ชีก็สร้างจังหวะนะ
อืม
พอแม่ชีวีนั่งสมาธิแล้วมันติดนิสัยทำงานเยอะได้วันนั่งแล้วก็หลับ
ครับ
แม่ชีก็นั่งสร้างจังหวะพระอาจารย์ก็ไม่ว่า ก็ได้อยู่ที่นั่นเจ็ดปีก็สร้างจังหวะมาตลอด
อืม
แล้วก็พอมาที่นี่ก็มาสร้างจังหวะตอนนี้ก็หลังมันก็เริ่มเริ่ม ที่นู่นพระอาจารย์ก็สอนความรู้สึกตัวได้แล้วก็สร้างจังหวะแล้วก็เริ่มเริ่มเข้าใจ ตอนนั้นก็เข้าใจกันความรู้สึกตัว ใช่ไหม
มีประสบการณ์อะไรอยากจะแชร์ให้คนใหม่ที่แบบว่าประสบปัญหาในชีวิตเอ่อทุกข์ใจร้อนใจหรือว่าอะไรนี้บ้างไหมครับ
ทุกข์ใจร้อนใจ จริงๆแล้วเนี่ยจากที่ประสบการณ์ที่แม่ชีปฏิบัติมานะก็คือ ความสตินี่สำคัญความรู้สึกตัวนี่สำคัญ เพราะว่าเวลาเรา ไม่มีความรู้สึกตัวน่ะเรามีสิทธิ์ทำอะไรที่ผิดพลาดเยอะ ผิดพลาดเยอะก็เรามีความรู้สึกตัวเนี่ยเราทำอะไรรู้สึกตัวรู้สึกตัว สติ ให้ไวเรามีเห็นอะไรที่มีอะไรหรือว่าเราไม่พอใจมันก็จะเห็น เห็นแล้วมันก็จะ ไม่ไม่สร้างกรรมใหม่
ครับ
ใช่ไหมการอยู่กับมีสติ ความรู้สึกตัวอยู่กับกรรมปัจจุบันนี่สำคัญ เพราะมันจะคนเราเนี่ยที่มัน เวียนว่ายตายเกิดอ่ะเพราะว่าเราถูกกรรม เรา ไม่พอใจคนอื่น ใช่ไหม
ครับ
ไม่พอใจใจเนี่ยไปไม่พอใจก็ปุ๊บเนี่ยมันก็ผูกกรรมแล้วภพชาติมันก็เกิดแล้ว
ครับ
นะแต่ก็ว่าเรา รู้สึกตัว ใช่ไหมมีสติ เห็นปุ๊บ ใช่ไหมเห็นทุกอย่างเป็นธรรมชาตินี่ก็เป็นธรรม ธรรมชาติของเขานิสัยของเขาที่เขาสะสมมานานหลายปี
ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วเรานิสัยของเราก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราสะสมมาหลายปี ใช่ไหมต่างคนต่างนิสัยเก่าที่มันสะสมมาพอมันไม่ไม่ มันคนละเส้นทางกันมันก็ปะทะกัน ภพชาติมันก็เกิดใหม่เกิดใหม่ชาติต่อไปเราก็ใช้กรรมเจอ เจอกันปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ถูกชะตากัน ใหม่ๆเจอกันเออมันก็เก่าๆสัญญามันไม่มันยังไม่ขึ้นนะ สัญญาที่ที่เราสะสมมาหลายภพมันไม่ขึ้น พออยู่ไปอยู่มาเนี่ย เราก็ทำสิ่งที่เราไม่ชอบปุ๊บ นิสัยเราก็ไม่พอใจก็ทันที ใช่ไหมไม่พอใจก็ทันทีเลยใช่ไหมพอแล้วไม่พอใจก็ปุ๊บ เนี่ยภพชาติเกิดแล้วจิตเราไปไปผูกกับเขาแล้ว จากที่ประสบการณ์ไม่ชี เจอมานะจากการปฏิบัติมาเราไป ผูกผูกกรรมกับเขาละ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เรามีสติ มีความรู้สึกตัวเราเห็นจิตเนี่ย มันเริ่มปุ๊บ ส่งส่งออกไปไม่พอใจเขาน่ะเราเห็นทันเนี่ยมันก็จะหยุด เห็นว่าเราก็จะเห็นว่ามันเป็น นิสัยเป็นธรรมปกติของเขา เป็นเป็นปกติของเขา แก้ที่ตัวเรา อย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไป
ครับ
ปล่อยเขาไป
โมทนาขอบคุณธรรมะของพระชีครับผม